พาเพื่อนเข้าสวนหลังบ้านจ้าสวนหลังบ้านก็มีของกินของอยากอยู่เนาะจ้าก็มีบักนาวก็มีบักกอกจังซี่แม่จ้ามันแดดมื้อนี้มันแดดมันแดดคักยายทองบ่ไปสวนไกลๆยายทองขอเข้าสวนหลังบ้านจ้ามาเมืองบักนาวต้นนี้ดกดกเพื่อนๆดกคักดกแน่จ้าดกคัก ดกจนกินบ่หวาดบ่ไหว มึงเอาจ้าความดกพูนเหลียวไปจ้าเหลียวไป โล่นเต็มดินอยู่จ้าโล่นเต็มดินอยู่ นี่คือบักนาวหลังบ้านบักนาวหลังบ้านยายทองต้นที่กินง่ายที่สุดต้นที่ย่างมาเอา อยู่หลังบ้านอยู่หลังครัวนี่แหละจ้าต้นถัดมานี่ก็สิแม่นบักกอกน้ำเนาะจ้าบักกอกน้ำก็เป็นหมากอยู่เบิดปีเบิดชาติเด้อเพื่อนเป็นหมากตลอดทั้งปีจ้า บ่เคยหยุด หมากรุ่นนี้ใกล้สิเบิดสิเขาก็ออกมาเป็นอีกสิแม่จ้านี่ดอกย่างดก ดอกย่างหลาย นี่คือบักกอกน้ำ ใบมันก็กินได้นะจ้าใบมันกินกับก้อยกุ้งแซ่บๆบ่ได้ไปสวน ไกลๆเฮาก็มาเลาะสวนหลังบ้านนี่แหละจ้าเพราะว่ามันแดดแฮงจ้าแดดคัก แดดคักยายทองเลยบ่ไปอันนี้บักเขียบจ้า บักเขียบหรือว่าหมากน้อยนาล่ะบ้านเพื่อนๆสิเอิ้น จังใดยายทองบ่รู้เนาะจ้าแต่ว่ายายทองเอิ้นบักเขียบ บักเขียบบักเขียบก็ดกดกเพื่อนๆดกคักจ้าบักเขียบพุ้นน่ะ มึงหมากนี่ด้วยจ้ะมึงหมากนี่ พุ้นน่ะ ยายทองสิเอาก่อน ยายทองสิเอาก่อนเอาไปบ่มเนาะจ้าเพราะว่าคันเฮาจงไว้จังซี่ อยู่ในสวนก็หลายอยู่จ้าอยู่ในสวนไกลๆก็หลายอยู่แต่ว่าบ่ได้เคยได้กินเพื่อนบ่เคยได้กินขนาดอยู่สวนหลังบ้าน พุ่นน่ะมันมันมากินแล้วจ้ะ อยู่สวนหลังบ้านมากินแล้วเพื่อนมึงดู พุ่นน่ะ ตัวหยังหนูหรือว่ากระรอก หนูหรือว่ากระรอกบ่รู้เนาะจ้ะมันมันมากินแล้วมันมาลักกินแล้วมาลักแทะแล้ว แต่ว่าอยู่สวนไกลๆยายทองก็บ่เคยได้กินเขามากินเบิดจ้ะ บ่เคยคนนี่บ่เคยได้กินปลูกหยังไว้ มีแต่กระรอกกระรอกกำลังแพร่ระบาดจ้ะบ้านยายทองกระรอกหลายเนาะจ้ะเนาะ จ้ะหน่วยงามงามมันเพื่อนมึงดู หน่วยงาม บิดไปบ่มกันจ้ะ เดี๋ยวกระรอกมันสิมาลักกินเบิดจ้ะ ยายทองเก็บได้เพื่อนมึงดู หน่วยใหญ่หน่วยงามพุ่นน่ะ ถ้ามันกระรอกบ่มาลักกินเนาะจ้ะเนาะเขาหังสิหลายคัก ดูจ้ะมันอยู่ใกล้ๆบ้านนึงกระรอก ก็ยังมาลักกินลักแทะอยู่ อยู่ทั้งต้นยังบ่แม่นน้อยจ้ะ พุ่นน่ะมึงดูหมาก หมากงามงามเพื่อนหมากงามโคโลนเคเลนอยู่มีแต่หมากใหญ่ๆตากำลังตีจ้ะตากำลังตี